สมมติถ้าคุณเป็นคนแบบ D เนี่ย อ่ะ อย่างเงี้ย คุณต้องฝึกฟังความคิดเห็นคนอื่นมากขึ้นใช่ไหม เพราะว่าเราชอบแบบ express ในสิ่งที่เรารู้สึกเงี้ยออกไปมากเกินหรือเผด็จการมากเกินเนี่ย เออ เอาแต่ตัวเองเกินไปก็ไม่ดีนะคะ เราก็ต้องฟังคนอื่นบ้างเนาะ ส่วนถ้าสมมติเราเป็นแบบ I เนี่ย เราก็ต้องเข้าใจว่าต้องจัดลำดับความสำคัญให้ดีขึ้นนะคะ ไม่ฟุ้งซ่านมากเกินไป เพราะว่า I เนี่ยเป็นคนที่แบบเจ้าไอเดียความคิดสร้างสรรค์เยอะมากนะคะ เออ ก็ต้องฝึกในฝั่งตรงข้ามบ้าง หรือถ้าเป็น S นะคะ ก็ต้องรู้ว่าควรกล้าแสดงออก กล้าแสดงความคิดเห็นปรับตัวอะไรให้เร็วขึ้น ไม่กลมเกลียวกับคนอื่นจนลืมเป้าหมายตัวเองเกินไปนะคะ อืม แล้วก็สุดท้าย ถ้าเราเป็นแบบ C นะคะ ก็ต้องเข้าใจว่าเราต้องฝึกเปิดใจหรือรับความเปลี่ยนแปลง ลดความกังวลในรายละเอียดบางอย่างที่มันไม่จำเป็นเกินไปอะค่ะ อ่า เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นวิธีในการพัฒนาตัวเองของคนรูปแบบต่างๆนะคะ อืม DISC เนี่ยเป็นแบบทดสอบบุคลิกภาพภายนอกที่มันสามารถเปลี่ยนแปลงตามสถานการณ์ได้เสมอนะคะ คือถ้าสมมติว่าคุณอยู่ที่ทำงานคุณอาจจะเป็น D ใช่ไหม แต่ว่าเวลาคุณกลับบ้านอยู่กับคนที่คุณรักคุณอาจจะเป็น S ก็ได้ อ่า ใช่ไหม เพราะมันเป็นพฤติกรรมภายนอกเนาะ ดังนั้นเมื่อรู้แบบนี้แล้วอะค่ะ คุณก็ควรนำไปใช้ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ ว่าอยู่ที่ไหนอยู่กับใครแล้วควรปรับตัวอย่างไร ทำให้คุณพัฒนาตัวเองไปอีกระดับหนึ่ง รู้จักการปรับตัวให้เข้ากับผู้คนในสถานการณ์ต่างๆให้ดีขึ้นนะคะ แล้วเราก็จะมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นอย่างราบรื่นมากขึ้นได้ด้วยนะคะ อ่า ถ้าสมมติใครอยากทำแบบทดสอบนะคะ ก็ไป search เอาใน Google ได้เลย DISC แบบทดสอบนะคะ เราก็จะรู้จักตัวเองมากขึ้นค่ะ